ลุงพลกำลังปรับที่นะครับนี่ก็ปรับดิน บริเวณด้านหน้านะครับ สวยทำให้ ดินมันสวยดีนะครับ นะด้านหน้าลานองค์ปู่นะฮะเพื่อจะจะให้สวยงามนะครับ ปรับดินเป็นลุงพลนะ ปรับดินกันอยู่ นะลุงพลปรับดิน เกลี่ยดินนะฮะให้มัน ให้มันสวยงามนะ กำลังเกลี่ยดิน เพราะว่าต้องทำให้เรียบๆนะฮะทำให้เรียบ การเกลี่ยดินเกลี่ยถนนนะฮะ อืม กาแฟมาแล้วกาแฟมาแล้ว คนนะกาแฟยามเช้า กาแฟร้อนๆป้าท้ายบ้านนะครับเสิร์ฟกาแฟแต่เช้าเลยนะครับ ทุกวันเลย
อ้าวนางฟ้า ป้าท้ายบ้านนะคะ ก็เอา
ก็ปรับพื้นที่ให้เรียบนะครับเพื่อจะ สะดวกในการเดินในการ รถมา เที่ยวชมนะฮะด้านหน้าดอกไม้สวยมากนะครับ ลุงพลก็ปรับ ดินนะฮะ ก็จะไปที่ ด้านหน้านะครับ ทีนี้ก็
คุณลุงคะ
ครับ
คุณวันจันทร์ถ่ายคลิปใช่ไหมคะ
ถ่ายคลิป
เออถ่ายคลิปให้หน่อยเพราะว่า
อันนี้เป็น ดอกไม้เป็นรูป คนรูปดาว กลมๆนะฮะเหมือนตาคนด้วยนะครับอย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะ <laughs> นะครับ ก็ปลูกหญ้ารอบ หมด นะฮะรอบก็ กำลังติดนะฮะหญ้ากำลังติดก็ทุกมุมทุกด้านก็ สวยนะครับด้านนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ดอกอ่า นี่งามมากด้านหน้าเนี่ยยิ่งสวยเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดอก ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่งนะครับ สุดยอดเลยนะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะ สวยนะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะงามไหมฮะงามมากเลยนะ เสี้ยนฝรั่งนะครับ ทุกท่านนะฮะ นะ นี่ก็เป็นทาง ทางเข้ามาอีกมุมหนึ่งนะครับ สวยมากเลยนะครับ เอฟ ซี เป็นผักเสี้ยนฝรั่งนะครับ ผักเสี้ยนฝรั่ง นะครับจะมามาดูด้านหน้านะครับจะพามาดูด้านหน้า ด้านหน้าจริงๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันจะ อลังการพระอาทิตย์ก็ขึ้นมาทางนี้นะ องค์องค์ปู่ปาริจิตนะครับ เห็นว่าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนาคานะ นะนาคราชนะองค์ปู่นาคราช นี่ก็จะมีป้ายนะครับวันที่เก้า วันที่เก้านะครับ สวยนะสวยมากเลย นะฮะ ก็เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สวยนะครับ เอฟ ซี Cosmos นะสวยนะ ด้านหน้านะทำได้ อลังการนะสวยงามนะ ก็บรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ได้ดูนะครับได้ดู บรรยากาศรอบๆนะครับ รอบๆ นะ รอบๆนะ ด้านหน้าถนนทางเข้ามาก็มีหลายจุดหลายทางนะ เข้ามาได้หลายจุดนะ นี่ก็เป็นด้าน ประลัมพิธี นะประลัมพิธีนะ ที่พระจะมา โอ้ พอฟื้น ป้าดาทำความสะอาด
สวัสดีค่ะ
เก้าอี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงเนาะนอนเมื่อคืนนี้หนาวอยู่บ่คะ
นอนสบายดีไม่หนาวพอดีเลย
ฝันดีไหมคะ
ฝันดีด้วย
ค่ะสาธุค่ะ
<laughs> โอ้ด้านหน้านะครับ เอฟ ซี ดูด้านหน้าเต็มๆนะ ด้านหน้าเต็มๆ มันก็เริ่ม เอฟ ซี เริ่มมาถ่ายรูปแล้วนะครับ
ครับ ไปเอาภารกิจของเรา ภารกิจของเรา
ลุงพลก็ขับรถไถไปด้านหน้าแล้วนะครับไปปรับที่ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการถ่ายให้ได้เห็นนะครับ ว่าการทำงานของลุงพลก็ยังทำอยู่วันนี้ก็ยังทำนะ สำหรับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันฉลองก็น่าจะ เสร็จภารกิจทุกอย่างก็คงจะเข้าสู่พิธีนะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเอาละครับก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ